มีเรื่องมาเล่า ประวัติและปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เกจิ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สวัสดีครับ มีเรื่องมาเล่าวันนี้ จะขอนำประวัติและปฏิปทาของท่านพ่อคร่ำหรือพระมงคลธีราจารย์ตามที่ชาวบ้านย่านชายฝั่งทะเลตะวันออกเรียกขานกันนั้นมาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านพ่อคร่ำเดิมทีชาวบ้านย่านชายฝั่งทะเลตะวันออกเรียกขานท่านเป็นพระคณาจารย์ที่ได้รับความเคารพศรัทธาอย่างสูงจากสาธุชนทั่วๆไปมานานเต็มทีแล้ว และยังเป็นท่านพ่อของบรรดาชาวเรือตังเกในย่านนี้ด้วย บางท่านที่เข้าถึงกระแสแห่งรสพระธรรม เชื่อกันว่าหลวงปู่เป็นผู้ที่ล่วงพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง หลวงปู่คร่ำหรือพระมงคลธีราจารย์มีนามเดิมว่า คล่ำอรัญวงศ์ เกิดที่บ้านตำบลวังว่าอำเภอแกลงเมื่อวันพุธแรม10ค่ำเดือน11ปีระกาตรงกับวันที่20ตุลาคม 2440 โยมบิดาชื่อครวนโยมมารดาชื่อต้อย ท่านเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมด4คน หลวงปู่เป็นชาวเมืองแกลงโดยกำเนิดซึ่งบรรพบุรุษได้ตั้งรกรากอยู่ที่บ้านวังหว้ามานานหลายชั่วอายุคน ครอบครัวของท่านประกอบอาชีพในทางกสิกรรมเช่นเดียวกับประชากรส่วนใหญ่ในชนบทที่ไม่ทำสวนก็ทำนาเป็นหลักนั่นก็คือการทำสวนพริกไทยอันเป็นอาชีพหนึ่งที่ทำกันแพร่หลายไม่แพ้ในเขตจังหวัดจันทบุรี เมื่อวัยเจริญขึ้นควรที่จะได้รับการศึกษาโยมบิดามารดาก็ได้พาไปฝากให้เล่าเรียนหนังสือกับท่านเจ้าอาวาสวัดวังหว้า ซึ่งเวลานั้นหลวงปู่มีอายุราว 11-12 ปีเล่าเรียนและปฏิบัติรับใช้อาจารย์อยู่ประมาณปีเศษจึงย้ายมาเรียนหนังสือที่วัดโพรงช้างเผือกและพำนักอยู่ที่นั่นจนอายุได้ราว 15 ปีก็กลับมาบ้านเพื่อช่วยเหลือเป็นกำลังของครอบครัว ในการทำสวนพริกไทย แต่แล้วในปีนั้นเองได้เกิดอาเพศขึ้นบรรดาสวนพริกไทยในละแวกนั้นเกิดเหี่ยวเฉาตายเรียบทุกสวนสร้างความเดือดร้อนกันไปทั่วทุกครัวเรือนจนทำให้ทางบ้านของท่านเลิกทำสวนพริกไทยหันไปประกอบอาชีพอื่นตั้งแต่นั้น กระทั่งหลวงปู่อายุครบ 20 ปีจึงคิดที่จะบวชเพื่อทดแทนพระคุณอันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติกันมาช้านานของชายไทยทั่วๆไปที่นับถือพระพุทธศาสนา คนที่ยังไม่เคยบวชเรียนสังคมชาวบ้านถือกันว่าเป็นคนดิบ ชนบทบางพื้นที่มีคำเรียกอันเป็นการแยกสถานภาพระหว่างผู้ที่ผ่านการบวชเรียนแล้วกับผู้ที่ยังไม่ได้บวชเช่นคำว่าทิศซึ่งมาจากคำว่าบัณฑิตแปลว่าผู้มีปัญญาหรือนักปราชญ์ คำเรียกดังกล่าวนี้แตกต่างกันไปตามท้องถิ่นทางภาคเหนือและอีสานก็มีเช่นกัน พอถึงวันจันทร์แรม 14 ค่ำเดือน 7 ปีมะเสง จุลศักราช 1279 ตรงกับวันที่ 18 มิถุนายน 2460 จึงได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีพระครูสังฆการบุรพาทิพย์ปั้นวัดทะเลน้อยเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เผือกวัดวังว่าเป็นพระกรรมวาจาจารย์ได้นามฉายาว่ายโสธโร หลวงปู่ได้ปฏิบัติเหมือนกับพระนวกะทั่วๆไปและตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยจนสอบได้ประโยคนักธรรมชั้นโท กับค้นคว้าตำรับตำราวิชาการต่างๆจากนั้นจึงเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อเล่าเรียนกรรมฐานและวิทยาคุณจากหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองหรือวัดเขาชากโดนซึ่งเชี่ยวชาญในด้านสมถะและวิปัสสนาญาณเป็นพระอาจารย์บอกกรรมฐานมีจิตตานุภาพและวิทยาคมขลังเป็นที่เลื่องลือมากในสมัยนั้น หลังจากได้ฝากตนเป็นศิษย์แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเล่าเรียนอย่างจริงจังจนบังเกิดความเชื่อมั่นในตนเองกับวิชาที่เรียนและเป็นที่พอใจของผู้เป็นอาจารย์ท่านจึงกราบลาพระอาจารย์ออกจาริกธุดงค์เพื่อเป็นการทดสอบกำลังใจและฝึกฝนจิตให้เกิดสมาธิเข้าสู่วิปัสสนาญาณต่อไป ได้เดินธุดงค์เพียรปฏิบัติอยู่เป็นเวลาพอสมควรจึงกลับสู่วัดวังว่านับตั้งแต่หลวงปู่คร่ำอุปสมบทในเพศบรรพชิตสืบทอดหลักพระธรรมคำสอนขององค์พระบรมศาสดาถึงขณะนี้ได้76ปีแล้ว ได้ใช้พระธรรมคำสอนอบรมบรรดาสัทธิวิหาริกและสาธุชนผู้มีจิตใจฝักใฝ่ในธรรมให้ยึดมั่นถือมั่นในหลักคุณธรรมแห่งความดี ตลอดระยะเวลาที่หลวงปู่ได้ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสก็ปฏิบัติตนเป็นผู้สำรวมในศีลอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่เหล่าบรรดาศิษย์จะได้จดจำและปฏิบัติตนตามเยี่ยงของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์ในส่วนที่ดี ด้านลูกศิษย์ของท่านมีมากมายหลายอาชีพตั้งแต่ข้าราชการระดับบริหารคหบดีเศรษฐีตลอดจนกระทั่งผู้ใช้แรงงานแต่ท่านก็ให้ความเมตตาโดยเสมอภาคกันมิได้มีการแยกชั้นหรือแบ่งชั้นวรรณะซึ่งก็ได้สร้างปิติและศรัทธาต่อบรรดาสาธุชนเหล่านั้นที่มีอยู่ในทุกภาคของประเทศ เมื่อราวปลายเดือนกันยายน 2536 รัฐบาลได้มีพระราชบัญญัติจัดตั้งกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม เมื่อมีกระทรวงใหม่เกิดขึ้นก็ย่อมจะต้องมีเจ้ากระทรวงหรือรัฐมนตรีว่าการ บรรดาสสผู้ทรงเกียรติต่างก็หมายมั่นปั้นมือเพื่อจะได้เป็นเสนาบดีกันสักครั้งหนึ่ง และก่อนหน้าที่จะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานไม่กี่วัน นายเสริมศักดิ์การุณ สสระยองกับนายไพฑูรย์แก้วทอง สสพิจิตรได้พากันไปกราบหลวงปู่คร่ำให้หลวงปู่เจิมหน้าผากรดน้ำมนต์เป่ากระหม่อมให้ หลังจากนั้นไม่กี่วันหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ไทยรัฐพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งว่า มนต์หลวงปู่เฮียน ปรากฏว่าท่านสสทั้งคู่ได้เป็นรัฐมนตรีเรียบร้อย จนกระทั่งมาอีกครั้งหนึ่งก็การแต่งตั้งอธิบดีตำรวจที่พลตำรวจเอกประทินสันติประภพกระเด้งกระดอนออกมาจากมติกตร.2 ระลอกแล้ว ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการลงมติกันอีกครั้ง วัดวังหว้าก็ปรากฏกายของท่านพลตำรวจเอกประทินว่าที่อธิบดีตำรวจเพื่อขอให้หลวงปู่คร่ำรดน้ำมนต์และเป่ากระหม่อมให้ เมื่อผลการแต่งตั้งออกมาชื่อของพลตำรวจเอกประทินสันติประภพคือนัมเบอร์วันของกรมตำรวจจริงๆชื่อของหลวงปู่คร่ำก็ยิ่งตอกย้ำถึงบุญบารมีเพราะความศักดิ์สิทธิ์อย่างเหลือเชื่อ หลวงปู่คร่ำท่านเป็นพระที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาอย่างไร้ขอบเขตจริงๆ ใครไปกราบไหว้ท่าน ท่านก็เมตตาเป่าหัวให้ทำให้สารพัดผู้ที่ไปกราบท่านมีแต่ความปลื้มปิติซาบซึ้งในความเมตตาของหลวงปู่เป็นทวีคูณ ในด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่คร่ำนั้นก็มีการสร้างกันมาร่วม30 ปีแล้ว สุดท้ายนี้ หลวงปู่คร่ำวัดวังหว้าสุดยอดมหาเมตตาบารมีแห่งยุคผู้ได้สมญานามว่าเทพเจ้าของชาวระยอง